สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามานำเสนอรถกระบะมือสองนะคะสำหรับท่านใดกำลังมองหารถไปใช้งานกันนะคะ ไม่ว่าจะไปค้าขายประกอบอาชีพ บรรทุกวิ่งงานวิ่งพัสดุนะคะ ใช้ได้ทุกงานค่ะทุกท่านเพียงมีรถเป็นของตัวเองเท่านั้นเองนะคะ ไปกันสบายๆเลย คันนี้นะคะราคา 99,000 บาทค่ะ เป็นรถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยทีเดียวค่ะ Toyota Tiger D4D ปี 02 เครื่อง 2.5 ตัว J นะคะ วิ่งน้อย ไมล์แท้ วิ่งดี แอร์เย็น ตัวถังสวย รถไม่เคยชน ไม่เคยจมน้ำ ไม่มีสนิม เดิมๆโรงงานเลยค่ะ สภาพของภายในนี่เหมือนใหม่เลยนะคะทุกท่าน ไม่มีเสียหายค่ะ เจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยค่ะ คู่มืออยู่ครบ กุญแจ2ดอก เครื่องดีเซล 2,500 ซีซี ประหยัดด้วย อัตราการเร่งดีด้วยนะคะ ราคาพิเศษค่ะ เพียง 99,000 บาทเท่านั้น เงินสดนะคะ รถบ้านแท้ค่ะทุกท่านใช้งานได้ปกติเลยทีเดียว สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถนะคะ ติดต่อไปตามเบอร์โทรใต้คลิป แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ พิกัดดูรถนะคะ แถวกาญจนาภิเษกค่ะ นัดหมายล่วงหน้านะคะ ทุกท่านเพื่อประโยชน์ของท่านเองค่ะ แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ